โอ้ยเบิ่งผู้สาวอาบน้ำเนาะเป็นตาสะออนหลาย นี่คือวิถีชีวิตของคนลาวในชนบทเนาะ เอา สัมภาษณ์สัมภาษณ์นะ อ้าวโดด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  ตอนนี้เราก็มาอยู่ทางเข้าบ้านนาโนเนาะ เป็นทางเดียวกันกับทางไปขุนนาทาน ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองหินบูนแขวงคำม่วน บ่เคยมาจักเทื่อ เทื่อนี้ก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะ ที่ว่ามา ก็ไปเบิ่งนำกันว่าสิ งามปานใด สมคำล่ำลือบ่เนาะ ทางเข้าไปก็ถือว่าบ่ไกลปานใด ผ่านสองสามบ้านก็ ฮอด เนาะ ติดตามบรรยากาศสองข้างทางไปพร้อมๆกันเลย ว่ามันสิเป็นจั่งใด เขตนี้ก็เป็นเขตบ้านนาโน บรรยากาศ ระหว่างทางไปเราก็สิพยายามถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอยู่สองข้างทาง เอ่อประชาชนอยู่ อั่น ในขงเขตนี้ก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะ ส่วนใหญ่ก็พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ นี่ก็มีร้านขายเครื่องเนาะ
นี่ก็ได้ รวบอ่ะ ขอบใจนะเอาเด้อ เวลามีอย่างกินกะพาได้จะทิ่มใส่เด้อ ใส่ถุงยางห่อยไว้
เออ โอเคโอเค
ว่าเขาก็จะเก็บเอง เด้อเอาเด้อเด้อ
อ่าขอบใจขอบใจเข้าใจ
ขอบใจขอบใจ
เจ้าเจ้า
ทำเนียมตนเนียมบ้านเฮาเด้อเอาเด้อ
ได้ได้
ครับอย่าเบื่อเอาเด้อ
ระหว่างทางเห็นเด็กน้อยอาบน้ำ ก็เลยแวะเบิ่ง อ๋อเด็กน้อยอาบน้ำ
ชีวิตในชนบท
สบายดี ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ขุนนาทานแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆว่าสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งผู้สาวอาบน้ำอ่า เบิ่งผู้สาวกำลังเล่นน้ำอยู่ลุ่ม เดี๋ยวจักหน่อยสิพาย่างลงไปเบิ่งทางลุ่มว่า บรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดเนาะ เบิ่งผู้สาวอาบน้ำ ตอนนี้สิพาย่างลงไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางลุ่ม ไปเบิ่งว่าบรรยากาศอยู่อั่นทางลุ่มสิเป็นจั่งใด บรรยากาศเนาะก็มีแต่ป่าเนาะ บรรยากาศก็เย็นดี มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำ ฝั่งนั้นเป็นถ้ำเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราสิพาย่างเข้าไปเบิ่งว่าในถ้ำเนี่ยมันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวตอนนี้สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะ มื้อนี้ก็อากาศร้อนพอสมควรเนาะก็เริ่มมีคนมาเล่นน้ำ เดี๋ยวจักหน่อยสิเข้าถ้ำเข้าไปเบิ่งถ้ำเนี่ยบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆไปสิพาไปเบิ่งถ้ำเนาะ ไปย่างเข้าไปเบิ่งดูว่าถ้ำมันเป็นไงนี่เริ่มมีคนมาเล่นน้ำเนาะ แล้วก็ ว้าวผู้สาวก็เริ่มเกาะกลุ่มกันมาเล่นน้ำ ผู้สาวอาบน้ำกินเบียร์ ผู้บ่าวผู้สาวมาเล่นน้ำกินเบียร์ ทางย่างเข้าไปในถ้ำก็เป็นขัวไม้ ก็ต้องเวลาย่างก็ต้องได้ระมัดระวัง เพราะว่าทางทางลุ่มนี่เป็นหินเนาะ จุดนี้คนมักมายืนถ่ายรูปเนาะเพราะว่ามันเป็นหินแล้วก็อยู่สูงมันเหลียวเห็นวิวทางลุ่ม เพราะว่าทางลุ่มเป็นน้ำนี่ยืนอยู่เทิงเหลียวลงไปงามหลายเนาะความลึกของถ้ำจากที่เหลียวเบิ่งนี่ก็ประมาณ สามสิบหาสี่สิบเมตร ตอนนี้เราก็มายืนอยู่หน้าถ้ำเนาะบรรยากาศเย็นหลายลมพัด เดี๋ยวที่พาลงไปเบิ่งบรรยากาศห้องๆว่าสิเป็นจั่งใดโอ้น้ำน้ำใสเห็นฮอดปากโอ้เย็นหลายน้ำใสหลายจนเห็นฮอดปากมั้งขอล้างหน้าก่อนอ่าสดชื่นขนาด เดี๋ยวเห็นผู้สาวน้อย แวะหยอกผู้สาวก่อนจักหน่อยไปสิถ่ายนี่ผู้สาวมาแต่บ้านไหนน้อคือว่าคืองามแท้เนาะ <laughs> สาวมาจากบ้านใดนี่ผู้สาวอยู่บ้านใดทางเข้าไปนี่บ่ทางเข้าไปบ่นี่บ่อืมมาโดดละ <laughs> ฮอดแต่สิบโมงสิไปสิไปไสต่อนี่ทำกวน ทางใดเข้าไปนี่อีกแม่นบ่ถ้ำนี้ลึกปานใดนี่
อยากก็ขึ้นไปบ่เออเด็ดดูกองฮะ
ว้าวถ่ายผู้สาวเลยเนาะเป็นจั่งใดจาน
ฮะ
บรรยากาศ โอเคอยู่เนาะ
เย็นอยู่นะ
เย็นดีเนาะมื้อนี้
อากาศเย็นดี
แดดก็บด
สิพาไปเล่นน้ำมันเลย
ลงอาบน้ำบ่
อาบน้ำเลยมาทั้งที่ต้อง
ต้องอาบน้ำเนาะ
สิพาไปอาบน้ำเลย
อ่าสาวพาลงลุ่มไปอาบน้ำเบิ่งสาวอาบน้ำไป
<laughs> ຊ່ອຍເຫຼືອ ຊ່ອຍເຫຼືອ
เบิ่งบรรยากาศเนาะเด็กน้อยอาบน้ำโตนกกไม้ ยกจอกเลยแม่เออ ติดตามทางช่อง YouTube เด้อคนเริ่มมาหลายเนาะตอนบ่ายแดดฮ้อนคนเริ่มมาอาบน้ำหลายเดี๋ยวเดี๋ยวเชียวให้
สัมภาษณ์
ดูสาว ชื่อชื่ออย่างก็ ชื่อตันอ่ะโบกโบกมือมือมือทางไทยแน่เลย เออ <laughs>
ลมสาวขนาดเลย
หลายมือว่างไม่ใช่เข้าไปเล่นน้ำเด้อ
โทรไปก็ได้
ลงเฟซก่อน
นี่หาหน่อไม้เลี้ยง
เขาเลย
บ้านของ
พวกอะไรวิทย์เขาเปิดด้านหมดเลย เขาเปิดด้านจัดที
มีทางเมื่อก่อนเจ้าอัน เอ๊ะ บ้านค่อยได้ละเจ้าละ
ก็มีผ่านค่อยกับผ่านอยู่บนนี่
ผ่านแต่เหิงเจ้าละผ่านแต่อยู่พุ่นละ
ผ่านบ่ว่า ผ่านตั้งแต่เห็นอยู่เพียงผม เอาไปไต่นำเมื่อบ้านอยู่
ลอยไปให้บ่นี่ เอ็ดมือยาวๆมาไหม
มันบ่ถึง
โอ้เอาเลยจะกิน
เอาเอาสัก
โอ้เอาเลยจะกินคนไทยเลย เบิ่งเด็กน้อยตูน้ำเนาะ นั่งเบิ่งเด็กน้อยตูน้ำเบิ่งแล้วก็น้ำฮอดตัวเอง สมัยยังน้อย ตอนยังน้อยก็มัก ชวนหมู่ไปขึ้นต้นไม้ตูน้ำคือกันเนาะเป็น ถือว่าเป็นชีวิต วิถีชีวิตแบบว่าเด็กน้อยที่อยู่ตาม ชนบทเนาะว่าคือ ก็คือเราสมัยยังน้อยแหละ ก็จั่งซี้คือกัน เดี๋ยว ลงไปเลาะเบิ่งอันผู้สาวอาบน้ำก่อน ผู้สาวอาบน้ำอยู่ลุ่มหลายหลายเนาะ ลงไปเบิ่งก่อน มา ข้ามทางไหนนี่ คุณติ๊ คุณติ๊เขาข้าม โอ้โหน้ำเย็นเลยน้ำเย็นกันนะ นี่คือวิถีชีวิตของคนลาวในชนบทเนาะเวลามือพักผ่อนก็ พากันมาพักผ่อนอาบน้ำกินข้าวปลา นี่ สบายดีสบายดี ขอถ่ายวิดีโอหน่อยเด้ออ๋อโธ่เป็นตาม่วนเนาะ สัมภาษณ์สัมภาษณ์นะ
สวัสดีท่านผู้ชมผมแบกึ ค่อย
ขอบใจขอบใจ
ค่อยคำโปรจินิวเด้อภาษาลาวค่อยคำโปรจินิวเด้อ
อ่ายกจอกยกจอกเด้อ
ค่อย ค่อยคำโปรจินิวภาษาลาวนะจ๊ะ
เบิ่งผู้สาวกำลังปิ้งปลานิล ผู้สาว
ค่อยคำโปรจินิวภาษาลาว
ฝากติดตามช่อง YouTube เลยเด้อ
ไม่คำคำโปรจินิวเด้อวะเจ้าของมีแต่มาห้าคำโปรจินิวคำโปรจินิวอยู่ ไปแซ่ตัวเองนะประเทศ
เข้าเข้าไปเบิ่งตัวเองเด้อ เออ สิย่างไปเบิ่งวิวอยู่ แจนั้นก่อนเนาะ สหายแพนเพิ่นว่า เพิ่นพาเมียมากินข้าวง่ายป่า ตั้งวงอยู่แจนั้นว่าซั่นเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งเพิ่นก่อนเป็นจั่งใด ไป ย่าง
เดี๋ยว มื้อนี้พวกเราสิ พา ย่างออฟขุนนาทานมามามา
ไป มีไกด์นำเที่ยว ไกด์ก็จ้างได้ละ หลงว่าทางเข้าไกด์เอ้ยไกด์ว่าทางเข้า ไป หาเขาบอกแทน ฟ้าคนหลายขนาดเนาะ เป็นตาไปนั่งร่วมวงนำเด้เนาะคือสิม่วน
เบียร์พุทธจะมาว่ามันข้องอ่อนอยู่นี่นะ
โอ้ เอา
เย็นเบียร์ให้ได้ไหมเฮ้ย
เฮ้ย
เย็นเบียร์ให้ได้เย็นเบียร์ให้ได้เย็นเบียร์ให้มือกล้องแน่อ่าตอนนี้เขาก็อยู่ขุนนาทานเนาะ
พาพาเมียมาเที่ยวอ่ะ
พาเมียมาใช้ชีวิตแบบคนป่า
เอาเอาเอายังมากินเนี่ยมื้อนี่
เป็ดตัวหนึ่งวะ
เป็ดตัวหนึ่งโอ้เหยียบไฟเลยต้มเป็ดบ่
เป็ดตัวเป็ด
ต้มเป็ดโอ้คักคักแล้วคักแล้ว <laughs> คุณนายลีลาโอ้มีการตายเกิดขึ้นมื้อนี้เป็ด
มีการตายกัน
โอ้พาครอบครัวมาเนาะอืมเบิ่งวิธีวิถีชีวิต <laughs> คนลาวมีแต่ลิ้นกับกิน
เอาลงเพจนาท่านวะ
เออ
ดีเลยมีเพจมีอย่างนั้นเฮ็ดคงเฮ็ดเพจเลยนะบ้านมาจะชิได้เช็คอิน
เอออืม
อยู่เฮือนก็ย่านะเช็คอินนะอยู่คุณนาทานเนื้อ
ว้าโธ่กินแบบนี่แน่นอนเนี่ยคัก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 
เฮ้ย
อ้าวโดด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 
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คนบ้านนาทานเนาะ
บรรยากาศเป็นไง
บรรยากาศ
คนหลายอยู่อ่ะ
น่าเที่ยวคนหลายเมื่อนี้นะหลายคู่มือ
เชิญชวนได้ไหม
ขออนุญาตเชิญชวนเนาะมาเที่ยวได้มาได้ทุกมื้อน้ำเย็นเย็นเย็นจนหนาว
สถานที่ สถานที่สถานที่อยู่ไส
สถานที่อยู่บ้านนาทาน
เมือง
เมืองหินบูนแขวงคำม่วน
เมืองเห็นหมุนแขกขมวนสปปลาวเนาะ
จังหวัดสปปลาว
<laughs> อ้าวโดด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 
ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้ยเบิ่งผู้สาวอาบน้ำเนาะเป็นตาสะออนหลายสบายดีผู้สาว <laughs> เออ ตอนบ่ายคนแฮ่งหลายเนาะตอนบ่ายนะ เดี๋ยวซูมไปฝากเบื้องนั้นก่อนว่า
คนไรเลย
เอ้ย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไป ขอขอบใจ